สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และเสด็จเข้าสู่พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม